สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมบอนสีสวยๆนะคะ บอนสีต้นนี้ชื่อบอนสี คุณหญิงนะคะ คุณหญิงดูใบนะคะ บอนสีคุณหญิงดูใบจะออกเป็นตอนนี้ใบสวยมากเลยนะคะ กัดสีได้สวยมากนะคะ เป็นสีชมพู โอ้โห สีชมพูแบบสีสดใสมากเลยนะคะ นี่เพื่อนๆดูใบแข็งแรงนะคะนี่ ใบจะแข็งแรงมากนะคะนี่ดูใบสีชมพูสวยมากดูลำต้นนะคะ แข็งแรงลำต้นแข็งแรง เป็นปีแล้วนะคะ ต้นนี้เป็นปี 2 ปีแล้วนะคะ นี่ลำต้นแข็งแรงนะคะ สวย ทรงสวยเลยนะคะ ทรงสวยเลย ตอนนี้กำลังจะออกใบนะคะ เมื่อกี้เด็ดตรงนี้นะคะ เด็ด ดอกออกไปนะคะ เด็ดดอกออกไปเพราะว่าเราไม่ได้ผสมเกสร ถ้าเมื่อไหร่ที่ มีดอกนะคะ ถ้าเมื่อไหร่มีดอก ใบต่อไป จะใบเล็ก เพื่อนๆนะคะ เป็นเกร็ดความรู้นิดนึงนะคะ ก็คือถ้าเราเด็ดใบ ดอกออกแล้วนะคะ ใบเกิดใหม่ก็จะใบมันก็จะเล็กลงนะคะ ใบก็จะเล็กลงอย่างนี้นะคะ นี่ ตอนนี้กำลังห่อ ยังไม่กลางนะคะ นี่กำลังขึ้นมาอีก ใบหนึ่งนะคะ กำลังจะขึ้นมาอีกใบหนึ่งนี่ใบที่ก่อนที่มันจะเป็นดอกนะคะ ใบก็จะสีสวยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆนี่สีสวยมากๆเลย ต้นคุณหญิงของเรา นี่ดูทรงสวยนะคะ ทรงสวยเลย เห็นแล้วสะดุดตามาก นี่เพื่อนๆดู ใบนะคะ นี่ทรง ไม่ได้ใช้ไม้ดามด้วยนะคะเนี่ยไม่ได้ใช้ไม้ดาม คือทรงดีมากๆ นี่นะคะ นี่สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ